สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่อง aunaun Family กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวเป็นสไลม์สูตรฟูฟินโนกาวกันนะคะ อันนี้คือเราคิดค้นเองนะคะ นี่สีสวยไหม เสียงจิ้มฟินมากๆเลยนะคะ อันนี้เราอันนี้โนกาวจริงๆนะคะ ฟินมาก ใช้อุปกรณ์แค่สี่อย่างนะคะ สี่อย่างเองอ่ะ คุ้ม ไม่มีสารอันตรายด้วยนะคะ สามารถนำมาปรับเปลี่ยนแล้วก็ขายสูตรกันได้นะคะ น่ารักอะ่ะ คือเล่นสนุกมากเลยนะ คือแบบ <laughs> จิ้มเพลิน ใครอยากให้สอนทำนะคะ คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ เดี๋ยวว่างๆเราจะมาสอนเนาะ นี่ทุกคนอาจจะไม่เห็นนะคะ แต่ว่าน้องยืดได้บาง เอ้ย ยืดได้เยอะมากๆ เล่นสนุกสนุกนะคะ ค่ะก็สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เราด้วยนะคะ บ๊ายบาย